สวัสดีครับพบกับพี่ตังน้องมีพร้อม และพวกเราครอบครัวตัวกลมทางช่องมีตัง Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพวกเราครอบครัวตัวกลมก็มาเที่ยวงานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระที่วัดเชิงเขาอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ วันนี้ครับปีนี้ที่งานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระที่วัดเชิงเขานะครับเขาจัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
เก้าถึงยี่สิบห้าจ้า
เก้ามกราคมถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับเพื่อนๆจะมีเวลามาเที่ยวกันนะครับเอาละครับพวกเราพร้อมจะเข้ามาเที่ยวงานที่ไหนดีกันครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มีตังพร้อมไหม มีพร้อมพร้อมไหม เอาละครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆตามเข้ามาชมภายในงานร่วมกับพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
งานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระธาตุเชิงเขาจังหวัดสระบุรีสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคมถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับงานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระธาตุเชิงเขานะครับก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับสำหรับปีนี้นะครับพวกเราครอบครัวตัวกลมก็มากันตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ เพื่อมาเก็บบรรยากาศภายในวัดให้เพื่อนๆชมนะครับเพราะถ้ามาช่วงค่ำนะครับโอ้โหคนจะเยอะมากๆเลยล่ะครับเพราะเขามาชมไฟที่ประดับประดาภายในงานครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตกจำลองของวัดเชิงเขานะครับโอ้โหดูสิครับเพื่อนๆสวยมากนะครับแล้วก็สูงมากๆเลยนะครับเนี่ยสูงมากกว่าสิบเมตรเลยนะครับ โอ้โหให้ความรู้สึกว่าร่มรื่นมากๆเลยนะครับเนี่ยมองขึ้นไปนี่เห็นยันยอดของพระธาตุเชิงเขาเลยนะครับ เรียกได้ว่าอลังการมากๆเลยล่ะครับ และทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับเดี๋ยวพวกเราครอบครัวตัวกลมจะพาเพื่อนเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกด้านในกันนะครับเชิญเพื่อนๆตามพวกเราครอบครัวตัวกลมเข้ามาด้านในได้เลยครับ และตอนนี้พวกเราครอบครัวตัวกลมก็ได้เข้ามายังวิหารหลวงพ่อรวยปาสาธิโกแล้วนะครับ มามีกำลังพาพี่มีตังและน้องมีพร้อมนะครับไปนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบสักการะท่านครับ เจ้าหน้าที่ของทางวัดเชิงเขานะครับเขาจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้เป็นชุดนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มากราบสักการะหลวงพ่อรวยครับ แต่ดูเหมือนน้องมีพร้อมของเราจะใจร้อนนะครับเดินนำหน้าพี่มีตังกับมามีไปแล้วครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนน้องมีพร้อมของเราจะมาหยุดหน้าตู้ทำบุญนะครับเนี่ย น้องมีพร้อมอย่าเพิ่งตกขบวนครับ ตามหม่ามีกับพี่มีตังขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อรวยก่อนนะครับ หลวงพ่อรวยท่านเป็นเกจิชื่อดังแห่งวัดตะโกนะครับ และท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ท่านจึงเป็นที่เคารพนับถือของชาวสระบุรี และยังเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนทั่วทั้งประเทศด้วยล่ะครับ ตอนนี้หม่ามีกำลังพาพี่มีตังและน้องมีพร้อมอธิษฐานจิตนะครับ ขอพรบารมีจากหลวงพ่อรวยนะครับ ขอให้ครอบครัวตัวกลมของเรามีแต่ความสุขตลอดปี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เงินทองไหลมาเทมา รวยรวยรวยด้วยเถิด สาธุ สาธุ เมื่ออธิษฐานเสร็จนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของพี่มีตังและน้องมีพร้อมนะครับ นำดอกไม้ธูปเทียนไปถวายให้กับหลวงพ่อรวยปาสาธิโกครับ เมื่อถวายดอกไม้ธูปเทียนเสร็จแล้วหมามีก็พาพี่มีตังและน้องมีพร้อมกราบลาหลวงพ่อรวยครับ ได้มากราบหลวงพ่อรวยปาสาธิโกในวันนี้ ครอบครัวของเรารู้สึกอิ่มบุญกันทั้งบ้านเลยล่ะครับ กราบหลวงพ่อรวยเสร็จแล้ว พร้อมจะลุยต่อกันหรือยังครับวัยรุ่น รองเท้าของพี่มีตังนี่หืมสีสันสดใสมากๆนะครับของน้องมีพร้อมก็ไม่ยอมนะครับ สีหวานใช่นะครับเนี่ย เดี๋ยวใส่รองเท้าเสร็จแล้วหม่ามีจะพาพี่มีตังและน้องมีพร้อมไปชมถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชอันเลื่องลือของวัดเชิงเขากันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าน้องมีพร้อมจะไปผิดทางนะครับเนี่ย พี่มีตังครับนำน้องมีพร้อมไปหน่อยครับ ต้องจับมือดีๆนะครับลายเนี่ยเผลอไม่ได้เลยเนี่ย หลังจากที่ครอบครัวของเราได้ไปกราบหลวงพ่อรวยเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้หม่ามีก็พาพี่มีตังและน้องมีพร้อมตีฆ้องเอาฤกษ์เอาชัยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ดูเหมือนว่าพี่มีตังและน้องมีพร้อมของเราจะสนุกสนานกับการตีฆ้องกันน่าดูนะครับ ตีกันไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย พี่มีตังมีถอยไปตั้งหลักนะครับ มีเล็งนะครับ แล้วก็มุ่งเข้าไปตีฆ้องทันทีครับน้องมีพร้อมอยากจะทำมั่งนะครับเนี่ย พยายามจะขอไม้จากพี่มีตังครับ แต่พี่มีตังไม่ยอมครับ พยายามจะตีฆ้องอีกทีครับ ตีเสร็จก็วิ่งหนีครับ สร้างความงุนงงให้กับน้องมีพร้อมเป็นอย่างมากเลยครับ สรุปแล้วน้องมีพร้อมก็ยังไม่ได้ตีสักทีครับ เอาละครับ ไม่ได้ตีก็ไม่ได้ตีครับ ไม่เป็นไรครับ มุ่งหน้าตามหม่ามีกับพี่มีตังไปยังถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชกันดีกว่าครับ โอ้โหขาสั้นจะสับหนีไวมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ครอบครัวของเราก็รับสายสิญจน์จากหลวงพ่อนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อก็ผูกมือให้กับพี่มีตังนะครับ เป็นเด็กดีนะครับ พี่มีตังครับ อืมอ่ะน้องมีพร้อมด้วยครับ หลวงพ่อครับ แขนสั้นครับ หลวงพ่อต้องโน้มมาข้างหน้าสักนิดนะครับ เอาละครับ มีพร้อมก็อย่าดื้อนะเองอ่ะ เป็นเด็กดีเชื่อฟังป๊าป๊ากับมัมมี่นะ เหมือนว่าหลวงพ่อท่านจะมองน้องมีพร้อมออกนะครับ ว่าไม่ธรรมดาครับ เอาละครับ เมื่อครอบครัวของเราได้รับสายสิญจน์จากหลวงพ่อนะครับ ก็ลุยต่อเลยครับ มุ่งหน้าไปยังถ้ำพุทธเศรษฐีนคราชกันต่อเลยครับ อือหือเดินกันอย่างพร้อมเพรียงครับ สามัคคีคือพลังครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ ตอนนี้พี่มีตังก็นำหมามีและน้องมีพร้อมนะครับ เดินลงมาในถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชแล้วนะครับ บรรยากาศก็ช่างดูลึกลับจริงๆครับ ถ้าพลาดนี่กลิ้งได้เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ครอบครัวของเราก็เดินลงมาเกือบจะถึงห้องแรกแล้วนะครับ ในที่สุดพวกเราก็ลงมาถึงแล้วนะครับสำหรับห้องแรกนะครับโอ้โหมันช่างวิจิตรการตามากๆนะครับ เนี่ยฮะ ดูสิครับเพื่อนๆครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักนะครับ พี่มีตังก็ก้มลงกราบทันทีนะครับ ซึ่งการกราบนะครับก็เป็นวิถีของชาวพุทธแบบพวกเรานะครับ ดูสิครับงดงามมากๆนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้พี่มีตังก็พาหมามีน้องมีพร้อมนะครับ ลัดเลาะไปตามถ้ำนะครับ แล้วเดินขึ้นมายังห้องโถงด้านบนนะครับ ซึ่งห้องโถงด้านบนนั้นมีอะไรครับ เดี๋ยวเราตามมาชมกันดีกว่าครับ บนห้องโถงด้านบนนี้ก็จะเป็นรูปแกะสลักรูปหน้าของพระพุทธองค์นะครับโอ้โหดูสวยงามมากๆเลยนะครับโอ้โหวิจิตรมากเลยครับเนี่ย และสำหรับผู้ที่ต้องการถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์นะครับ ก็สามารถทำได้ที่จุดนี้เลยนะครับ ตอนนี้พี่มีตังก็พามามีลัดเลาะเข้ามาตามแนวถ้ำลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ และรู้สึกว่าตอนนี้พี่มีตังกับมามีจะพบกับอะไรครับนะ อือโอ้คือ หลวงปู่พญานาคราชครับโอ้โห ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ พี่มีตังและหมามีก็ไม่รอช้าครับทำการขอพรหลวงปู่พญานาคทันทีครับขอให้รวยขอให้รวยครับ และเมื่อเดินลึกเข้ามายังห้องถัดไปนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนหิ่งห้อยนะครับ หรือเป็นแสงที่จำลองเป็นหิ่งห้อยนะครับดูแบบเหนือจินตนาการมากสวยงามมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขาจำลองเป็นหิ่งห้อยนะครับ แบบอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยล่ะครับ ในห้องถัดมานะครับ ดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ ในห้องนี้นะครับเขาก็จะจำลองเป็นหินธรรมชาตินะครับ เป็นหินงอกหินย้อยต่างๆนะครับ และก็จะเป็นทางขึ้นไปยังด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นทางออกของถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชครับ ตอนนี้พวกเราก็ออกมาจากถ้ำพุทธเศรษฐีนาคราชเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อื้อหือเป็นไงครับ สนุกกันไหมครับ แหมดูสนุกสนานกันน่าดูเลยนะครับเนี่ย แล้วหมามิจะพาไปชมอะไรต่อครับ เดี๋ยวเราตามหมามิไปกันดีกว่านะครับ ตอนนี้หมามีก็พาพี่มีตังและน้องมีพร้อมนะครับ มาขอพรที่หินตาหินยายจำลองนะครับ หลังจากที่ขอพรหินตาหินยายเสร็จแล้วนะครับ พี่มีตังก็ได้นำธูปนะครับ ไปปักที่กระถางธูปด้านหน้าของหินตาหินยายนะครับ ขอให้รวยรวยรวยครับ และตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับ นั่นคือการเสี่ยงเซียมซีครับ หน้าที่นี้พี่มีตังถนัดอยู่แล้วครับ เอาละครับทำการเขย่าแล้วครับ ดูเหมือนน้องมีพร้อมนะครับ จะแย่งเซียมซีจากพี่มีตังไหมครับโหจะขอโชว์เองครับเนี่ย หมามีบอกไม่ต้องแย่งกันครับ ได้เสี่ยงเซียมซีกันทุกคนครับ เอาละครับ พี่มีตังจะได้เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ได้ยังครับพี่มีตังครับ ไม่เขย่าครับ ดึงออกมาเลยครับเนี่ย คือเบอร์อะไรครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆกันครับ ดูเป็นปริศนามากครับ มองไม่ชัดเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันใกล้ๆนะครับ เอาแบบให้เห็นกันจัดๆนะครับ จะได้ไม่ผิดเบอร์ครับ เพื่อนๆเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ เมื่อได้เลขที่ต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากราบลาหินตาหินยายแล้วล่ะครับ ขอให้ครอบครัวของเราถูกเลขเด็ดงวดนี้ด้วยนะครับ หินตาหินยายครับ เอาล่ะ เดี๋ยวหม่ามีจะพาพี่มีตังและน้องมีพร้อมไปชมส่วนอื่นกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหนุ่มมีพร้อมจะยังคาใจกับเซียมซีนะครับ เอาละครับ เอาเซียมซีไปเก็บแล้วครับ เอาละครับ มีพร้อมตามหม่ามีไปเลยครับ มาครับ มาใส่รองเท้าครับ แม่รองเท้าสุดเท่ทั้งคู่เลยนะครับ เนี่ย สำหรับผู้ที่มาเที่ยววัดเชิงเขาทั้งทีนะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ เพราะอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ ท่านเป็นเกจิดังนะครับ ท่านทำวัตถุมงคลออกมามากมายนะครับ และวัตถุมงคลของท่านนะครับ เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการค้าขายนะครับ เป็นที่เลื่องลือมากเลยล่ะครับ เดี๋ยวพวกเราครอบครัวตะกลมจะพาเพื่อนเข้าไปชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกด้านในนะครับ เพื่อนๆตามมารับชมไปพร้อมกับพวกเราครอบครัวตัวกลมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะพบกับตู้ที่เก็บวัตถุมงคลต่างๆนะครับโอ้โหอยู่เต็มตู้เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ดูเหมือนพี่มีตังจะสนใจตู้นี้เป็นพิเศษนะครับ คืออะไรครับเนี่ยอู้นี่คือเลดหลวงพ่อรวยนะครับ สำหรับเลดหลวงพ่อรวยนะครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกนะครับ โดยหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ จึงถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดนะครับ และยังเป็นตำนานด้วยล่ะครับ ส่วนในตู้นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นต่างๆ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ มีหลายรุ่นมากเลยนะครับเนี่ย เรียกได้ว่าชมกันได้ทั้งวันเลยล่ะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพี่มีตังของเรานะครับ จะชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกจนพอใจแล้วนะครับ และพี่มีตังจะพาเพื่อนไปชมอะไรต่อครับเนี่ย เดี๋ยวเราเดินตามพี่มีตังกันดีกว่านะครับ ไปรอชมกันว่าพี่มีตังจะพาพวกเราไปชมอะไรต่อกันนะครับ เชิญพี่มีตังนำพวกเราไปเลยครับ หลังจากที่พวกเราได้ชมวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หม่ามีกับพี่มีตังจะพาเราชมอะไรครับ โอ้นี่คืออะไรครับเนี่ย เป็นภาพแกะสลักฝาผนังเป็นราหูนี่ครับ ดูเหมือนว่าน้องมีพร้อมจะตื่นเต้นกับงานแกะสลักราหูนี่มากเลยนะครับ แต่ก็สวยงามและวิจิตรการตาจริงๆล่ะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับเป็นภาพเรื่องราวต่างๆใน พุทธประวัตินะครับโอ้โหนี่ครับอยู่บนราหูนะครับ โอ้โหขนาดใหญ่โตมหึมามากๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นราหูที่อมดวงจันทร์อยู่นะครับ แล้วด้านบนก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็น พระพุทธองค์ครับโอ้โหสวยงามวิจิตรการตาจริงๆครับงดงามมากๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับพี่มีตังเหนื่อยไหมครับ มาเที่ยวงานเทศกาลขึ้นเขาไหว้พระพระธาตุเชิงเขาสนุกไหมครับ <laughs> หมามีบอกไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีโอกาสผ่านมาทางจังหวัดสระบุรีนะครับ ลองแวะมาเที่ยวชมกันดูนะครับ กับงานขึ้นเขาไหว้พระกราบพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุเชิงเขานะครับ สำหรับวันนี้พี่มีตังและน้องมีพร้อมและพวกเราครอบครัวตัวกลมก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้านะครับ เราจะนำสาระดีๆและความบันเทิงมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้พี่มีตังน้องมีพร้อมและพวกเราครอบครัวตัวกลมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับบายบายครับ